สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่น้องทุกท่านเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาทำน้ำพริกปลาทูทานกันค่ะ มีทั้งผักลวกแล้วก็ผักดิบ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอค่ะ ก็ฝากกดติดตามให้กับช่องของแค่เลด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บดอกแคในสวนหลังบ้านกันก่อน ดอกแคเนี่ยแค่เลแนะนำให้ปลูกเลยนะคะ ต้นนิดเดียวเองค่ะ มีดอกให้กินแล้ว แล้วมีดอกให้กินทั้งปีด้วย ถ้าเรารดน้ำดีๆนะคะเพื่อนๆ แค่เลซื้อมาปลูกไว้2ต้น ยังไม่ทันใหญ่เลยค่ะ มีดอกตั้งแต่ต้นเล็กๆ ชอบกินแกงส้มผัดดอกแคจิ้มน้ำพริกนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำกับข้าว ทำน้ำพริกปลาทูด้วยเตาถ่าน เราก็ทำการจุดเตาถ่านนะคะ แล้วก็ตั้งถ่านให้ขุได้เลยค่ะ ไม่รู้ว่าบ้านเพื่อนๆเรียกขุหรือว่าอะไรนะคะ ถ้าถ่านมันแดงแบบนี้บ้านแค่เลเรียกถ่านขุค่ะ ถัดไปค่ะ เดี๋ยวแค่เลจะนำมะเขือยาวนะคะ มาเผาก่อนค่ะ ทำโดยการปิ้งนะคะเพื่อนๆ มะเขือยาวเนี่ยถ้าปิ้งหรือว่าเผาแบบนี้นะคะ จะทำให้กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะหลังจากที่เราเผาเสร็จนะคะ เมื่อเขานิ่มแล้วเราก็นำมาแช่น้ำได้เลยค่ะ ถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการทอดปลาทูที่เราเตรียมไว้ค่ะ แค่เลยจะใช้ทั้งหมด2ตัวนะคะ ในวันนี้ก็ทอดให้สุกได้เลยค่ะ ทอดไม่ต้องนานนะคะ เพราะว่าปลาทูเนี่ยมันสุกมาแล้วค่ะ ตอนที่เขาทำปลาทูเขาก็เอาไปต้มหรือว่าเอาไปนึ่งมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราทอดสักนิดนึงค่ะ ให้หนังตึงๆนะคะ ถัดไปเดี๋ยวเราก็นำปลาทูออกนะคะ แล้วก็นำน้ำมันออก กระทะไม่ต้องล้างค่ะ ก็นำหอมแดง นำกระเทียม แล้วก็นำพริกมาคั่ว กระทะเนี่ยก็ให้มีความมันของน้ำมันที่เราทอดปลาทูอยู่สักนิดนึงนะคะ จะทำให้หอมพริกกระเทียมของเราเนี่ยมีกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ คั่วไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะสุกจะนิ่มนะคะ เช้านี้นะคะ บรรยากาศดีๆ แดดยังไม่ออกมาก แค่เลก็จะยกครัวนะคะ มาทำข้างนอกบ้าน สูตรบรรยากาศสดชื่นสดชื่นค่ะ ผักชีที่ปลูกไว้นะคะ ไม่ทราบว่ามันโดนแดดมากหรือเปล่าเนาะ ใบมันก็จะมีเหลืองๆ แต่ว่ามันสามารถเอาออกมากินได้แล้วนะคะ ปลูกทีเดียวเลยค่ะ หว่านไว้แน่นมากๆ เวลาขึ้นเขาก็จะเบียดกันแบบนี้นะคะ เราก็ทยอยถอนออกอย่าให้เขาเบียดกันมาก เดี๋ยวเบียดกันมากต้นเขาจะไม่โตค่ะ ช่วงนี้นะคะ ถ้าบ้านใครมีพื้นที่แนะนำให้ปลูกผักไว้กินเลยค่ะ ใกล้เข้าหน้าแล้งแล้ว ผักจะแพงมากๆเลยนะคะ แค่เล็กก็ปลูกหลายอย่างค่ะ ถ้าหากว่าไม่มีพื้นที่แบบของแค่เลพื้นที่น้อย เราก็ใส่กระถางปลูกก็ได้นะคะ ถัดไปค่ะ เดี๋ยวเราจะนำดอกแคที่เราเก็บไว้เมื่อครู่นี้นำมาผัดได้เลยค่ะ ดอกแคเนี่ยเขาจะมีแกนเหลืองๆตรงกลางให้เด็ดตรงนั้นออก เพราะว่าตรงนั้นจะทำให้ดอกแคของเราขมนะคะ ถัดไปค่ะก็จะเป็นยอดฟักทองนะคะ ยอดฟักทองตัวนี้ไม่ได้ซื้อนะ เก็บที่ข้างหลังบ้านค่ะ งามมากๆเลยแค่เลยปลูกฟักทองไว้เยอะ เอาไว้กินลูกเขานะคะ แล้วยอดตัวนี้ก็สามารถเอามาต้มกินได้ด้วยค่ะ ผักเยอะๆทำให้อร่อยเนาะเมนูน้ำพริกค่ะ นอกจากฟักทองแล้วนะคะ ก็จะเป็นชะอมค่ะ ชะอมตัวนี้ที่บ้านไม่ได้ปลูกไว้นะคะ ซื้อมาค่ะกำละ10 บาท เราก็นำมาลวกๆชะอมเนี่ยนำมาลวกๆน้ำร้อนแค่นิดเดียวก็สุกแล้วนะคะ ไม่ต้องลวกนานลวกนานเดี๋ยวมันจะเละค่ะ จับตรงก้านแล้วก็เอาตรงใบจุ่มน้ำร้อนแบบนี้แล้วก็ยกขึ้นได้เลยค่ะ ถัดไปค่ะก็จะเป็นบวบหอมค่ะ อันนี้ที่บ้านก็ปลูกไว้เหมือนกันนะคะสวนหลังบ้านแค่เลเนี่ยเป็นสวนเล็กๆ แต่ปลูกผักไว้กินเยอะมากๆเลยค่ะ ผักที่เราชอบกินเนาะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาลอกเปลือกมะเขือที่เราเผาไว้ ถ้าเราแช่น้ำไว้แบบนี้จะทำให้ลอกออกได้ง่ายมากๆเลยนะคะ ผักชีที่เราเก็บมาก็ทำการล้างค่ะ ต้นนิดเดียวเองนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าใบเนี่ยอ่อนมากๆเลยค่ะ กินได้แล้ว เมื่อเราลวกผักหลายๆอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาตำน้ำพริกกันได้เลยค่ะ ก็ใส่ลงไปในครกนะคะ จะเป็นพริกหอมแดงแล้วก็กระเทียมที่เราคั่วไว้จนส่งกลิ่นหอมค่ะ ตำนะคะไม่ต้องให้ละเอียดมาก จากนั้นก็ใส่เนื้อปลาทูลงไป เนื้อปลาทูนี่เราแกะเอาก้างออกเอาแต่เนื้อนะคะ ตำผสมให้เข้ากันได้เลยค่ะ ขั้นตอนของการปรุงรสนะคะเพื่อนๆ แค่เล็กก็จะใส่ผงชูรส ใส่น้ำปลาร้าขวดค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมะนาว ในส่วนรสชาติเพื่อนๆสามารถปรับเพิ่มได้ตามชอบ ขาดเหลืออย่างไรก็เพิ่มเติมได้นะคะ อันนี้เป็นผักชีค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ตามผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ช่วงนี้ภาคใต้มะม่วงเบาเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแค่เล็กก็จะหั่นมะม่วงเบาไว้กินกับน้ำพริกปลาทู บอกเลยว่าเปรี้ยวๆอร่อยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยน่าทานไหมคะ น้ำพริกปลาทู มีทั้งผักลวกผักสด แล้วก็มะม่วงเบาเปรี้ยวๆนะคะ ไว้จิ้มกับน้ำพริกปลาทู พูดแล้วน้ำลายสอเลยทีเดียวค่ะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะดูสิคะ เมนูนี้บอกเลยนะคะว่าข้าวหมดหม้อเลยทีเดียวค่ะ